안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตเรื่องราวของ Chiquita เด็กน้อยจาก BABYMONSTER นะครับเด็กไทยของเรานั่นเองให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับเพราะว่ามีแฟนๆเนี่ยเจอกับ Chiquita เดินออกมาจากตึกนั่นเองนะครับตึก YG ซึ่งครั้งนี้ลุคของ Chiquita นั้นก็ทำให้แฟนๆทุกคนต้องกรี๊ดกันอีกแล้วเพราะว่าเท่มากเท่เกินเท่ไม่ไหวเท่อะไรขนาดนั้นนะครับไม่คิดว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัวแค่นี้อายุแค่นี้เนี่ยแต่ว่าความเท่ของเขาเกินต้านมากๆเลยนะครับแฟนๆเห็นแล้วเนี่ยก็ต่างกรี๊ดกันใหญ่เลยโดยเฉพาะมัมหมี่ชาวไทยที่ชอบลุคเท่ๆของ Chiquita ออกจากตึกมาพร้อมกับเสื้อ oversize กางเกงวอร์มนะครับแต่ว่าเป็นลายที่เท่ตั้งแต่เสื้อลงมาจนถึงกางเกงเลยเจอกับรองเท้าผ้าใบกระเป๋าที่ Chiquita ใช้ทรงผมสีผมนะครับใดๆก็คือสวยเท่ดู cool มากๆดูเป็นสไตล์ของ Chiquita ขั้นสุดและด้วยความน่ารักของ Chiquita นะครับเดินออกจากตึก YG มาดูเหมือนว่าน้องเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อเห็นแฟนๆมารอปุ๊บเนี่ย Chiquita โบกมือทักทายทันทีพร้อมกับแจกรอยยิ้มสดใสให้เลยนะครับไม่ได้ปล่อยให้แฟนคลับตะโกนเรียกชื่ออยู่แบบนั้นทั้งที่คุยโทรศัพท์อยู่แต่ว่าก็สละเวลามาโบกมือทักทายให้กับแฟนคลับแสดงว่าน้องเนี่ยใส่ใจแฟนคลับจริงๆนะครับไม่ปล่อยให้พี่ๆทุกคนต้องรอนานเลยแถมตอนที่ขึ้นรถไปแล้วเนี่ย Chiquita ก็ยังลดกระจกลงมานะครับแล้วก็ทักทายทุกคนต่อพร้อมกับแจกรอยยิ้มสดใสขั้นสุดไปมากกว่าเดิมโบกมือทักทาย bye bye กันก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนี่ขนาดยังไม่ได้เดบิวต์นะครับแต่ว่า service แฟนเก่งขนาดนี้รอได้เลยถ้าหากเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยบอกเลยนะครับถูกใจเหล่าแม่ยกถูกใจเหล่ามัมมี่ทุกคนแน่นอนน่ารักน่าเอ็นดูและแถมยังขี้อ้อนกับแฟนคลับขนาดนี้นั่นเองจะไม่ให้แฟนคลับรักได้ยังไงเมื่อพูดถึง Chiquita แล้วนะครับในตอนนี้แฟนๆของ Chiquita เนี่ยที่ติดตามน้องมาตั้งแต่ประกาศตัวเดบิวต์มาจนถึงในตอนนี้ก็ผ่านมานานมากๆแล้วแต่ว่าด้วยความรักความเอ็นดูนะครับ support Chiquita คนเดียวไม่พอยัง support พี่ชายของ Chiquita ด้วยนั่นก็คือพี่คอปเปอร์นั่นเองนะครับพี่ชายของน้อง Chiquita ที่ในตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่วงการของประเทศไทยแล้วเหมือนกันนะครับเป็นวงการ T-Pop นั่นเองน้องสาวก้าวขาเข้าสู่วงการ k-pop นะครับรอการเดบิวต์หรือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการพี่ชายเองเนี่ยก็ก้าวขาเข้าเท้าเข้าสู่วงการ T-Pop เช่นเดียวกันทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาเป็นดาวนะครับดาวโดดเด่นเลยอยู่ในวงการเพลงทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งในเกาหลีใต้ที่สำคัญเนี่ยแฟนๆของ Chiquita นั้นตามไป support พี่คอปเปอร์กันเพียบเลยนะครับรักทั้งน้องแล้วก็เอ็นดูทั้งพี่ชายแฟนคลับของพี่ชายเนี่ยนอกจากจะรักพี่ชายแล้วก็เอ็นดูน้องสาว Chiquita ด้วยบางคนไม่เคยติดตามวงการ k-pop มาก่อนแต่พอรู้ว่า น้องสาวแท้ๆเนี่ยของพี่คอปเปอร์นะครับกำลังจะเดบิวต์อยู่ใน BABYMONSTER เนี่ยก็ตาม support เป็นแฟนคลับที่หนุนซึ่งกันและกันระหว่างแฟนคลับของพี่ชายแล้วก็แฟนคลับของน้องสาวนะครับได้ทั้งวงการ k-pop ได้ทั้งวงการ T-pop ไปเลย ใครที่เป็นแฟนคลับของ Chiquita แล้วตามไป support พี่คอปเปอร์กันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เข้ามาฟังในคลิปนี้แล้วเป็นแฟนคลับพี่คอปเปอร์เข้ามาก่อน ตอนนี้มาหลงรักน้องสาวเขาด้วยเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็แวะอัปเดตเพียงเท่านี้ครับทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.